สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขาหมูพะโล้นะคะ สูตรแกงแม่นวลนะคะ แกงหม้อใหญ่เลย เนี่ยค่ะ แม่นวลแม่นวล แหมสวยด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะก็จะเจียมกระเทียมรากผักชีให้หอมนะคะ กระเทียมประมาณหนึ่งกำมือนะ รากผักชีสักประมาณหกรากเจ็ดราก ค่ะต่อไปนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใช้อยู่ที่หนึ่งกิโลค่ะ
ปิด ปิด นี่ตัวเก่านะ
เออใช่ ค่ะ พอผัด กระเทียมกับน้ำตาลนะ เห็นไหมนี่สีได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เทใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ อันนี้เป็นหม้อแขกนะคะ เบอร์สี่สิบห้าเขาเรียกว่าหม้อแขกก็ใส่ไป ต่อไปนะคะก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ข่านะคะ ข่าทุบลงไปนะคะ ค่ะแล้วก็จะใส่เครื่องพะโล้นะคะ แบบนี้นะคะ ใช้สองชุดค่ะ
ใส่เกลือ
ก็ ค่อยๆใส่เกลือลงไป
น้ำตาล
ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บ หนึ่งโลอย่างดี
ใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งโลนะคะ ใส่เพิ่มไปอีกนะคะหนึ่งโล แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ข่านะคะ เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็เครื่องที่เห็นนะคะ สองถุงเครื่องพะโล้ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่ขาหมูลงไปในหม้อนะคะ ใช้ขาหมูทั้งหมดเก้าโลค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ พอเขาเดือดเนี่ย เราก็จะใส่เลือดนะคะ ใส่เลือดกี่ก้อนนะคะแม่
สิบก้อน
ใส่เลือดสิบก้อนนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้นะคะสิบก้อน ส่วนไข่นะคะ ไข่ไก่จะใช้อยู่ที่เก้าสิบใบนะคะ เก้าสิบฟองค่ะ ค่ะนี่นะ พะโล้ของเราก็น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไป ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย ก็ค่อยๆใส่ไข่ไปแบบนี้นะคะ จนกว่าจะหมดเก้าสิบใบ ต่อไปก็จะใส่เลือดลงไปเลยนะคะ ใส่เลือดหั่นค่ะ ใส่ลงไป ก็เบอร์สี่สิบห้าเบอร์ใหญ่แบบนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆ อย่างนี้สัก สามสี่ ชั่วโมงนะคะ นี่ แต่ว่าความจริงต้องใส่เต้าหู้ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ที่ไม่ได้ใส่ให้ดูเพราะว่าโรงงานเขาปิดนะคะ จังหวัดนครสวรรค์พอดีช่วงตรุษจีนนะนะเขาปิดเราก็เลยไม่ได้ใส่เต้าหู้ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มทวนให้อีกทีนะคะ ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ที่ใส่ตอนผัดกับรากผักชีเนี่ยหนึ่งกิโล แล้วก็น้ำตาลปี๊บมาใส่ตอนตั้งหม้อนะคะ อีกหนึ่งกิโลนะคะ เป็นสองกิโลละแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ อีกครึ่งกิโลพอดีแหม่มไม่ได้ถ่ายตอนที่ใส่น้ำตาลทรายไปอะนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มไปอีกครึ่งกิโลนะคะ ค่ะแบบก็ตามแม่นะคะ มาดูที่ตลาดเช้าตะพานหินนะคะ มาดูแม่ ก็เนี่ยค่ะ ขายอยู่หน้าตลาดเนี่ยค่ะ
กับข้าวกันนะจ๊ะผัดเผ็ดไก่หน่อไม้ดองจ้า
เดี๋ยวมาดู เนี่ยค่ะพะโล้ที่เราทำกันเนาะ ก็เหลืออีก นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะนั่งขายไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วิถีชาวบ้านนะคะเขาก็จะวางขายแบบนี้นะคะ ก็ไม่ไม่วางโต๊ะสูงนะคะ ก็วางแบบนี้ นะคะก็วิธีทำง่ายๆนะคะ ก็ทำให้ดูแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำอะไรแม่จะทำอะไรชม
แกงหน่อไม้ปลาย่าง
จะมีแกงหน่อไม้ปลาย่างด้วยนะคะ
ต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมูก็มี
อะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้
ขายถูกมากค่ะ ขายไม่แพง ขายแค่ถุงละยี่สิบบาทเองนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูคุณลูกค้า
มีมะระยัดไส้ขาพะโล้ขาหมูไตปลา
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าวายนั่งน้ำลายไหลเลยค่ะ คุณลูกค้ามาช่วยขายด้วย มาช่วยขายด้วยนะคะ
ทำไม่ทันก็ไม่ไปกับเพื่อนเขารับปริญญา
เนี่ยค่ะก็นั่งขายอยู่ตรงนี้ ตลาดเช้าตะพานหินนะคะ เดี๋ยวให้ดูนู่น ขายอยู่หน้าตลาด แดงทองดีนะคะนู่น